สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn Learn นะคะ วันนี้คุณครูนาเดียมาเจอเด็กๆในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป สอง เหมือนเดิมค่ะ หยิบหนังสือสมุดนะคะ แบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป สอง ของอักษรมาด้วยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อไปเลยในคาบนี้นะคะ ในเรื่องของภาษาเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่ภาษาไทยมาตรฐานแล้วนะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาษาถิ่นกันค่ะนะคะ ภาษาถิ่นของเราตามที่เราได้เรียนไปนะคะ นักเรียนก็จะมีภาษาถิ่นที่เป็นภาษาถิ่นภาคเหนือ ภาษาถิ่นภาคอีสาน แล้วก็ภาษาถิ่นภาคใต้นะคะ คุณครูก็มีมาแนะนำให้นักเรียนฟัง แต่ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามารู้จักความหมายของภาษาถิ่นกัน ทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ ภาษาถิ่นหมายถึงภาษาที่ใช้พูดสื่อสารกันตามท้องถิ่น เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจกันในท้องถิ่นนั้นๆค่ะนะคะจริงๆแล้วในส่วนของภาษาเหนือนะคะ ก็มีเหนือแตกต่างกันหลายจังหวัดค่ะ ภาษาอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกัน แต่ก็มีความคล้ายกันมากนะคะ สามารถพูดได้เข้าใจกันในภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคใต้ก็เช่นกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ อย่าลืมว่าเราเอาภาษาไทยภาคกลางนะคะ ภาษาไทยกลางสำเนียงกรุงเทพเป็นภาษามาตรฐาน ถือว่าเป็นภาษาประจำชาติด้วยนะคะ ใช้สื่อสารในการเอ่อใช้สื่อสารอย่างเป็นทางการในวงการราชการ สถานศึกษา สถาบันต่างๆ และสื่อมวลชนทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปหาสื่อนะคะต่างๆที่เป็นภาษาถิ่นหรือได้การเรียนรู้ภาษาถิ่นเนี่ยค่อนข้างก็จะหาได้น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูก็มีคำต่างๆนะคะที่อยู่ใน ปลาในอ่างนี้มาให้นักเรียนลองซ้อมออกเสียงซ้อมอ่านไปกับคุณครูด้วยนะคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ เว้า เว้า อ่า พูดออกเสียงตามครูนะคะ เว้าเป็นภาษาถิ่นอีสานค่ะ แปลว่า พูดนะคะ คำว่าแหลง อ่า แหลง แหลงเป็นภาษาใต้นะคะ ก็แปลว่าพูดเหมือนกันค่ะ ส่วนคำว่าอู้นะคะ อู้เป็นภาษาเหนือนะคะ ก็เป็น คำว่าแปลว่าพูดเหมือนกันนะคะ ถ้าคำว่าพูดเป็นภาษาไทยกลางแล้วเราก็เว้าแหลงอู้ก็แปลว่าพูดเหมือนกัน แต่ว่าคนละภาคกันนั่นเองค่ะ เช่นกับคำว่าอร่อยนะคะ อร่อยเป็นภาษากลางนะคะ เวลาเราพูดเป็นภาษาเหนือ เราก็จะพูดว่าลำนะ อร่อยมาก ลำขนาดนะคะ ถ้าเอ่ออร่อยภาษาอีสานก็จะเป็นแซ่บนะคะ อร่อยภาษาใต้ก็จะเป็นร้อยนะคะ ร้อยร้อยนะคะ หรืออาจจะพูดว่าร่อยก็ได้นะคะ ส่วนคำนี้นะคะ เป็นคำว่ากาดค่ะ มีความหมายนะคะ เป็นภาษาเหนือ มีความหมายเป็นภาษาไทยมาตรฐานว่าตลาดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆลองฝึกออกเสียงดูนะคะบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะสำเนียงมันดูเพี้ยนไปแปลกไปหรือต้องอาจจะมีการใส่อารมณ์ช่วยนิดนึงนะคะจะได้เหมือนกับเจ้าของภาษาถิ่นมากขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะมีตัวอย่างการใช้ภาษาถิ่นนะคะในภาคต่างๆให้นักเรียนดูค่ะนะคะน้องคนนี้จำได้ไหมคะถือแคนแบบนี้อยู่ที่ภาคอีสานค่ะนะคะน้องเขาบอกว่าเซินไปเที่ยวอีสานบ้านคอยคอยสิพาไปกินลาบก้อยแซ่บๆนะคะเขาบอกว่าเซินเซินเนี่ยนะคะเป็นภาษา อีสานนะคะที่มาจากคำว่าเชิญนั่นเองเพราะว่าภาษาอีสานเนี่ยพูดชอช้างนะคะเป็นตัวซอโซ่ค่ะนะคะ ไปเที่ยวอีสานบ้านค่อยนะคะบ้านค่อยค่อยในที่นี้เนี่ยนะคะใช้ขอไข่ออ่างยอยักษ์ไม้โทนะคะไปพ้องเสียงกับคำว่าค่อยที่แปลว่าไม่ดังเนาะอันนั้นไม้เอกนะคะค่อยขอไข่อันนี้นะคะมีความหมายว่าฉันค่ะ เชิญไปเที่ยวอีสานบ้านค่อยเชิญไปเที่ยวอีสานบ้านฉันสินะคะ ฉันสิพาไปกินลาบก้อยแซ่บๆค่อยก็คือฉันนะคะจะพาไปกินลาบก้อยเป็นอาหารประจำภาคอีสานนะคะแซ่บๆแปลว่าอร่อยอร่อยค่ะลาบก้อยนี่ก็เป็นลักษณะของการทำลาบน้ำตกนะคะแต่มีการใส่เลือดสัตว์ลงไปด้วยนะคะ ถัดมา เพื่อนของเราฝั่งนี้บ้างค่ะฝั่งนี้มาจากภาค เหนือนะคะที่เราเคยรู้จักเขาไปแล้วใน คาบก่อนๆนะคะภาคเหนือนะคะก็มีภาษาเป็นของตนเองภาคเหนือเขาก็จะชวนพวกเรานะคะไปเที่ยว ท้องถิ่นของเขาด้วยภาษาเหนือเขาบอกว่า ขอเจิญมาแอ่วบ้านเฮาเจ้าเหนือของกินลำขนาดอืมพูดแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วภาคเหนือเนี่ยจะเน้นไปที่อากาศเย็นนะคะสบายผู้คน ทำอะไรเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะเขาก็จะพูดด้วยสำเนียงภาษาที่ ช้าลงกว่าเดิมนะคะช้าลงกว่าภาคอีสานหน่อยนึงส่วนภาษาอีสานเนี่ยเน้นที่ความสนุกสนานนะคะเน้นอารมณ์มีการรวดเร็วนะคะทำอะไรว่องไวกว่าคนในภาคเหนือ ขอเจิญนะคะขอเจิญก็คือขอเชิญนั่นเองเนาะภาคเหนือดันใช้เจิญนะคะมาแอวมาแอวก็แปลว่ามาเที่ยวค่ะบ้านเฮาอ๋อ เฮานี้ก็คือเรานั่นเองแปลกเนาะถ้าเป็นภาคอีสานใช้ซอโซ่แทนชอช้างใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นภาคเหนือค่ะใช้ฮอนกฮูกแทนรอเรือ ภาคอีสานบางคำเออบางคำก็มีการใช้ฮอนกฮูกแทนรอเรือเหมือนกันนะคะ เจ้าเหนือของกินลำขนาดเจ้าก็คือชาวนั่นเองชอช้างเป็นจอจานค่ะ ของกินลำลำแปลว่าอร่อยฮะอร่อย ขนาดขนาดแปลว่ามากนะคะขนาดมาก คราวนี้เพื่อนเราคนสุดท้ายค่ะนะคะใส่สโรงแบบนี้ค่ะหมวกกะปีเยาะแบบนี้ค่ะเป็นภาคใต้นะคะเป็นตัวแทนของภาคใต้เขาบอกว่า ขอเชิญไปเที่ยวปักใต้บ้านฉันของกินร่อยจังหู้เขาพูดแบบนี้ค่ะขอเชิญไปเที่ยวปักใต้บ้านฉัน แต่ว่าฉันเนี่ยเขาใช้คำว่าฉานแทนนะคะความหมายเดียวกันเลยของกินร่อยจังหู้นะคะร้อยก็คืออร่อยมากเขาบอกว่าคนใต้เนี่ยนะคะพูดสั้นๆเร็วๆเวลาที่รถไฟเนี่ยนะคะวิ่งผ่านกันแป๊บเดียวเนี่ยเราอาจจะพูดว่าเธอจะไปไหนไม่ทันแล้วรถไฟผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนยังไม่ทันตอบเลยนะคะแต่ว่าคนใต้เขาบอกรถไฟผ่านกันนะนะคุยกันรู้เรื่องเลยเพราะว่าถามว่าไหนเทพรู้เลยว่าจะไปไหนแล้วก็ ไปกรุงเทพแบบนี้ค่ะพูดสั้นๆนะคะแล้วก็เข้าใจความหมายได้ดีนะคะแต่ภาคเหนือนี่อาจจะพูดไม่ทันเลยเพราะว่าทำไมพูดช้านะคะพูดด้วย สำเนียงช้าๆนิดนึงนะคะเป็นคนใจเย็นเอาล่ะเรามาดูซิ การเปรียบเทียบระหว่างภาษาไทยภาคกลางภาษาถิ่นเหนือนะคะภาษาถิ่นใต้แล้วก็ภาษาถิ่นอีสานค่ะมีการใช้แตกต่างกันอย่างไรบ้างจากประโยคที่เพื่อนๆของเราพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ฉันนะถ้าเป็นภาคเหนือเราใช้คำว่าเฮานะคะฉันหรือเฮาหรือเรานั่นเองนะคะ ภาคใต้บอกว่าฉานนะคะฉานเรียกว่าฉานเลยนะคะ ส่วนภาคอีสานบอกว่าค่อยนะคะค่อยอตอนเด็กๆคุณครูเคยฟังนิทานเรื่องนึงนะคะก็มีชาวอีสานนะคะเดินทางเข้ากรุงเทพมาก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับนักเลงเจ้าถิ่นนะคะก็บอกว่าอย่าทำค่อยอย่าทำค่อยนะคะพวกนักเลงไม่เข้าใจนะคะก็บอกโอ้โหไม่ให้ทำค่อยเหรอให้ทำแรงๆใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่อย่าทำค่อยหมายถึงอย่าทำฉันนะคะอย่าทำร้ายฉันนั่นเองค่ะถัดมานะคะคำว่าพูดนะคะเป็นภาษากลางนะคะก็จะมีภาษาไทยถิ่นเหนือเรียกว่าอู้นะคะแล้วก็ภาษาไทยถิ่นใต้บอกว่าแหลงนะคะแล้วก็ภาษาไทยถิ่นอีสานบอกว่าเว้านะคะหรือพูดสั้นๆเสียงห้วนๆหน่อยว่าเว้าก็ได้นะคะแต่ว่าจริงๆอ่านว่าเว้าเว้าอีสานนะคะพูดอีสานแหลงใต้พูดใต้นะคะอู้กำเมืองก็คือพูดภาษาเหนือนั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าอร่อยค่ะอร่อยนะคะในเป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะแต่ภาษาเหนือเนี่ยนะคะเราเรียกว่าลำค่ะนะคะลำแปลว่าอร่อยนะคะภาษาใต้ร้อยแปลว่าอร่อยค่ะแล้วก็ภาษาอีสานแซบนะคะให้เติมไม้เอกไปนิดนึงนะคะแซบแบบนี้ค่ะเป็นภาษาไทยถิ่นอีสานค่ะแปลว่าอร่อยหมดอร่อยมากลำขนาดร้อยจังหู้นะคะแซบอีหลีพูดแบบนี้เพื่อเป็นการเพิ่มอารมณ์ในการบอกถึงว่าอร่อยจริงๆนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ คำว่าเชิญค่ะคำนี้นะคะเชิญเป็นภาษาเหนือใช้จอจานแทนเป็นเจิญนะคะทำภาษา ถิ่นใต้ใช้คำว่าเชิญเหมือนภาคกลางนะคะแต่ถ้าภาษาอีสานนะคะเราใช้คำว่าเซินเซินนะคะเซินนะคะแบบนี้ค่ะ สุดท้ายค่ะคำว่าดูนะคะดู ภาษาไทยเหนือเราใช้คำว่าผ่อนะคะผออผอไม่เอกผ่อนี่แหละ ภาษาใต้เรียกว่าแลนะคะอืมแลและภาษาอีสานใช้คำว่าเบิง เบิงสิเบิงนะคะคือดูสิดูนะคะแบบนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วภาษา กลางภาษาถิ่นกลางนะคะกับภาษาถิ่นภาคต่างๆนะคะก็มีความแตกต่างกันไม่ได้มีความใกล้เคียงกันเลยนะคะบางคำถึงจะมีความใกล้เคียงกันแต่บางคำนี่ออกเป็นคนละเสียงคนละสำเนียงเขียนคนละแบบไปเลยนะคะความหมายก็เดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆควรจะต้องมารู้จักคำภาษาถิ่นเพิ่มเติมกันเลยค่ะ เพื่อนของเราสามภาคนะคะจะมาแนะนำคำภาษาของเขาค่ะภาษาถิ่นของเขาให้กับเด็กๆฟังค่ะ คนแรกของเรามาดูซิน่าจะเป็น เพื่อนที่เราแนะนำภาษาถิ่นอะไรนะคะระหว่าง มีคำว่าสับปะรดที่เขาไม่ได้เรียกสับปะรดเหมือนเราค่ะเขาเรียกว่ามัคคนัทบางคนก็เรียกว่าปัคนัทนะคะมัคคนัทมัคคนัท ถัดมาฝรั่งเรียกบะแก้ว มะละกอเรียกบะกล้วยเต้ดนะคะฟักทองเรียกบะน้ำแก้วนะคะขนุนเรียกมะนุนนะคะน้อยหนาเรียกบะแนนะคะพุทราเรียกมะดันนะคะเอ๊ะเหมือนกับมะดันของภาคกลางนะแต่ถ้าเราอยากกินมะดันในภาคเหนือเนี่ยมะดันเนี่ยเราอาจจะได้กินพุทรานะคะ ละมุดนะคะก็พูดนิดนึงออกเสียงนิดนึงว่าละมุดนะละมุด ละมุดใส่เสียงเข้าไปให้มีการเพี้ยนไปจากเดิมหน่อยๆก็ได้นะคะไม่ได้เปลี่ยนคำไปเลยค่ะ นี่ค่ะน้องคนนี้ค่ะเป็นเจ้าของภาษาที่เรียกสับปะรดว่ามัคคนัทค่ะเรียกฝรั่งว่าบะแก้วนะคะเรียกมะละกอว่าบะกล้วยเต็ดนะคะเรียกฟักทองว่าบะน้ำแก้วมะนุนบะแนมะดันแล้วก็ละมุดนะคะเป็นภาคเหนือนั่นเองค่ะ อ่ะมาดูอีกคนนึงค่ะ อีกคนเนี่ยนะคะเขาเรียกสับปะรดว่าบักนัด บักนัดนะขึ้นต้นด้วยบักหมดเลยเรียกฝรั่งว่าบักซีดานะคะเรียกมะละกอว่าบักฮุงเรียกฟักทองว่าบักอึเอ้าทำไมเรียกบักอึล่ะมันคงมีสีเหลืองๆเหมือนกับอึนั่นเองนะคะนักเรียนคนภาคนี้ก็เลยเรียกว่าบักอึ ขนุนเรียกว่าบักมี่นะคะเอ่อน้อยหนาเรียกว่าบักเขียบนะคะบักเขียบพุทราเรียกว่าบักทันนะคะแล้วก็ละมุดเรียกว่าบักมุดขึ้นต้นด้วยบักหมดเลยเดากันดีกว่าค่ะนักเรียนว่าเขาจะเป็น ของภาษาภาคอะไรค่ะ ใครที่รู้แล้วโอ้โหตอบเสียงดังเลยนะคะเก่งมากค่ะเขาเป็นของเพื่อนเราภาคอีสานนั่นเองค่ะนะคะบักนัดสับปะรดบักซิดาบักหุงบักอึบักมี่บักเขียบบักท่านบักมุดนะคะ สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ต้องทายแต่มาเรียนรู้กันนิดนึงค่ะว่าเขาเรียก สับปะรดว่ายานัดนะคะอ๋อยานัดยานัดบางคนเรียกยานัดบางคนเรียกเสียงเพี้ยนไปเลยนะคะยานัดยานัดนะคะใส่ เสียงเข้าไปนะคะบางคนเพิ่ม ให้เสียงออกแบบว่าย่านัดนะสับปะรดเรียกย่านัดนะคะถัดมาฝรั่งเรียกว่าชมพู่นะคะเขาไม่ได้เรียกชมพู่ชัดๆนะเขาจะเรียกออกเสียงเป็นชมพู่ชมพู่นะคะ มะละกอเรียกลอกอเรียกสั้นๆลอกอฟักทองเรียกน้ำเต้าถ้าไปตลาดประเทศเอ่อถ้าไปตลาดกรุงเทพนะคะไปซื้อน้ำเต้าเราก็จะได้ผลเอ่อผลผักนะคะผลไม้เนี่ยที่ร้านขายผักรูปร่างหน้าตาเป็นน้ำเต้าแบบนี้จำได้ไหมเอ่อลูกสีเขียวๆนะแต่ว่าน้ำเต้าที่ภาคใต้เนี่ยเป็นฟักทองค่ะ หนุนอ่าก็คือขนุนนั่นเองนะคะน้อยหน่าเรียกน้อยหน่าพุทราเรียกพุทราระมุดเรียกมุดรังหรือว่าสวานะคะ เปิดไปดูค่ะจริงๆด้วยนะคะ ด้วยการพูดเรียกสับปะรดว่าหยานัดนะคะเรียกฝรั่งว่าชมพู่นะคะเรียกมะละกอว่าลอกอเนี่ยนะคะก็คือน้องภาคใต้นั่นเองค่ะนะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่าภาคไหนนะคะเรียกสิ่งของผักผลไม้ชนิดไหนว่าอย่างไรแตกต่างจากภาษาไทยมาตรฐานอย่างไรนะคะอย่าลืมนะคะว่าภาษาไทยมาตรฐานนะคะเป็นภาษากลางในการสื่อสารค่ะส่วนภาษาถิ่นใช้เฉพาะท้องถิ่นนั้นๆนะคะดังนั้นเมื่อนักเรียนต้องการไปสื่อสารกับบุคคลต่างๆก็ควรเลือกใช้ภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาถิ่นให้เหมาะสมด้วยค่ะคนที่ยังไม่เคยรู้นะคะไป ถิ่นต่างๆที่เราต่างจากที่เราเคยอยู่ก็อาจจะใช้ภาษาผิดนะคะแต่เมื่อเราได้เรียนรู้แล้วเราก็ได้กำไรเพิ่มนะคะไปที่ภาษาเออไปที่จังหวัดนั้นนะคะภาคนั้นเราก็สามารถใช้ภาษาถิ่นนั้นได้ถูกต้องค่ะนะคะอย่างคุณครูนาเดียเคยไปนะไปเที่ยวภาคเหนือนะคะกินอาหารของเขาแล้วก็บอกว่าอุ้ยลำขนาดเขาก็คิดว่าคุณครูเนี่ยน่ารักจังเลยนะที่รู้จักเรียนรู้ภาษาถิ่นของเขาด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆกลับไปทบทวนภาษาถิ่นนะคะและพร้อมเรียนรู้ในคาบต่อไปค่ะคุณครูนาเดียขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education